เอาสราวุธบังไม้ของกันครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เพชรสุวรรณเมืองหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่เบมยิม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ทีเวมิมเนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราอยู่นั่นตอนนี้
ครับ ก็มีพวกคอปเตอร์สมานใจแล้วก็
กับเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
27ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
เราวันนี้เราเลยต้องมาเจอกับเพชรธนวัฒน์นะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมต่อยเขามายัง
ก็ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์
มวย เตะซ้ายต่อยซ้าย
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์ไปเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธกันบนเวทีล่าสุดเราต่อยไปที่ไหนมา
ช่อง3ครับ
ช่องสามอ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับ
โชคดีครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พ่ายแพ้คะแนนหรือน็อก
แพ้นอกครับ
แพ้น็อกเลยไปโดนลูกไหนวันนั้น
โดนหมัดครับ
โดนหมัดเลยวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
116ครับ
116ก็เวทวันนี้เลย
เข้า
แล้วเมื่อเช้านี้มาเป็นไงสอบหนักแล้ว
มาเกินปอนด์นิดเดียว
ปอนด์นิดๆก็คือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายเราไม่เคยมากี่ไฟต์ละ
ครับ ครับ 4แล้ว
4ไฟต์ติดเลยพี่วันนี้มาแจ้งเกิดได้ไหม
แจ้งเกิด
ต้องถามพี่เขาด้วยนะให้เกิดป่ะไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 กิโล5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เยอะ
หลักร้อยอย่างเงี้ย
100 กว่า
100 บวกเราคนจังหวัด
สุราษฎร์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ป้าพี่น้องจากสุราษฎร์แบบวันนี้เกิดแน่นอนครับผม
วันนี้โชคดีขอบคุณมากครับครับผม
เพชรอนุวัฒน์ต่อยำสวนครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ฉลองชัยเลขาคอปปะริวครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อยำสวนครับ
ตอนนี้มาซ้อมที่ต่อเย็บสวน
ใช่ครับ
ไฟต์แรกเลยป่ะ
ไปแรกครับ
และอยู่นี่ตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมมั้ง
มีลุงราวีกับพร้อมยอน้ำมันกับตะวันรุ่งครับ
กับเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับผม 28ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเลยต้องมาเจอกับสราวุธเนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็คล้ายๆกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยครับตามสไตล์เรา
ก็ต่อยตามสไตล์ไปเนาะแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขวุฒิบนเวทีล่าสุดต่อยไปที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
ชิวทองครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้คะแนน
นอกครับ
ออกไปพลาดโดน
มาจับ แตกครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
117ครับ
117วันนี้116เนาะเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ครับผม สอบแล้ว
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินจุด3ครับ
จุด3ก็คือสบายๆวิ่งนิดหน่อยร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับผม 100% ได้
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายพร้อมแจ้งเกิดด้วยนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
พร้อมแจ้งเกิดครับ 3 โล 4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100 กว่า
เราคนจังหวัด
101ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ผมกำลังเชื่อชาเลตภาคอีสานครับมื่อนี้ผม อนุวัฒน์เพชรอนุวัฒน์ต่อยสวนมาแจ้งเกิดในนั้นครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม